สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Araya Psk วันนี้นะคะนุ่นก็จะมารีวิวการจัดไฟแบบใหม่ ที่มันดีกว่าเดิมนิดหน่อยนะ <laughs> เพราะว่าฉันก็ได้ไปหาข้อมูลใน YouTube มาแล้วเรียบร้อยว่า เออต้องมีแบบว่า fill light แล้วก็อะไรที่แบบเป็นไฟที่ส่องเข้าหน้า สี่สิบห้า องศา อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นแบบทางบน สี่สิบห้า องศา หรือว่าข้างๆ สี่สิบห้า องศาหรอ แล้วมันต้องมีไฟแบบข้างหลังตกแต่งนิดหน่อยด้วย แต่ว่าตอนนี้ก็อัปเดตมาก็คือเป็นไฟสองอันแล้ว อันแรกนะคะ อันแรกเนี่ยก็คือตัวนี้ <laughs> ring light ตัวเดิม วันนี้ใช่ไหม เราก็ไปไลฟ์สด ไลฟ์สดแล้วก็เอา ring light เนี่ยมาวางไว้ตรงนี้เลย พอเอา ring light มาวางตรงนี้ใช่ปะแสงอะมันก็เหมือนแบบว่ากระจายเข้าหน้าได้ดีกว่าเดิมอะเออแล้วรู้สึกว่า มันก็มันก็สวยดีนะ มันก็สวยกว่าเดิม เพราะบางทีเวลาก่อนหน้าเนี้ยที่เราไลฟ์สดแล้วทีเนี้ยมันแสงมันเหมือนแบบไม่พอแล้วแสงมันกระพริบกระพริบกระพริบอย่างเงี้ย เออ ทีนี้อีกอันนึง อีกอันนึงเนี่ยก็คือตัวนี้เลย ไฟอ่านหนังสือสมัยเด็กน้อยนั่นเอง เราก็ทำแบบว่าเหมือนมันมีการกรองแสงได้ด้วยตัวเองยังไง ก็คือเอากระดาษมาแล้วก็พันไปเลยสิคะ สติกเกอร์ก็แปะไปนะคะ แล้วแล้วเวลาที่ไลฟ์สดใช่ไหม เราก็เอาแสงอันเนี้ยแหละ แบบมาวางฝั่งนึง แล้วก็อีกอันนึงก็มาวางฝั่งนึง เฮ้ยรู้สึกว่าดีขึ้นหน้าขาวขึ้นนะ ไม่งั้นเหมือนแบบอยู่ในแบบบ้านผีสิงหรือเปล่า นั่นแหละ วันนี้ก็จะมาอัปเดตการจัดไฟนิดหน่อยเพิ่มเติมนะคะ ถ้ามีอะไรเดี๋ยวเพิ่มเติมก็จะมาอัปเดตอีกทีนึง เพราะว่าคนอื่นเขาจะมีไฟแบบข้างหลังด้วย แต่ว่าตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เอาไฟมาติดข้างหลังเนาะ เพราะว่าเนี่ยย้ายมาอีกแล้ว ย้ายกลับมาที่เดิมเลย <laughs> จากตอนแรกที่แบบอยู่หลังบ้าน ตอนนี้กลับมาอยู่ห้องครัวเหมือนเดิมแล้วนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ ทุกคนลองไปจัดไฟดูใหม่ดูแล้วแบบว่า เออ หน้าเราจะได้แบบมันจะได้ขาวๆหน่อยนะคะ ไม่งั้นคนก็คือแบบงงว่า เออเออไลฟ์นี้คือยังไงคือมันมืดอะไรขนาดนั้นหรอ เวลาที่ไลฟ์เนี่ยก็ไลฟ์กับ Logitech อันนี้นะคะ ตัวเดิม ถ้าใครสนใจวิธีการใช้หรือว่ารีวิวเนี่ยก็สามารถกดคลิกเข้าไปในลิงก์เลย เพราะว่านุ่นทำรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูสภาพว่าไลฟ์ออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ไม่ใช่ความล้มเหลว อันนี้อันนี้ส่วนตัวนะว่า
ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนุ่นไว้ได้ที่ YouTube Araya Psk แล้วก็เพจนุ่นขายของออนไลน์นุ่นออนไลน์ช้อปปิ้งมอลเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย